สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจิ๊บปฏิการหนุนภักดีครับ
ผมโก้ธีรศักดิ์พนุจริยาครับ
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับมาเปลือยครับ
รายการที่จะจับคุณมาเปลือยแบบหมดเปลือกเปิดแบบหมดใจ ไม่ว่าจะเป็นความลับของคุณหรือว่าเรื่องของใครถ้าเกิดเราอยากรู้เราจะจับมาเปลือยครับ
ครับ ครับผมเราจะเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมนะมาเปลือยจนเหลือความจริงที่สุดนะเท่าที่เราจะทำได้นะ
ใช่แล้ว ครับพี่จิ๊บ
ครับ
พี่จิ๊บเชื่อในเรื่องของความรักแบบว่ารักแท้ หรือว่าพรหมลิขิตไหม
กูมันเปิดรายการมันเน่าเลยแต่ ทำไมถามอะไรอย่างเงี้ยมันเน่าเปล่าวะถาม
ทำไม ปากน้องมีกลิ่นเหรอ
ไม่ใช่อย่างงั้นนะด้วย อ่ะเชื่อก็
เออ
เชื่อมากเลยเออ
อ้าว จะบอกว่าแขกร่วมเปลือยของเราในวันนี้นะ
ทำไม
ชีวิตเขาเนี่ยเหมือนราชนิกูลผู้สูงศักดิ์ตามหารักแท้เหมือนแบบนิยายแบบ
โถ
fairy tale อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอแล้วไม่จบสวย happy ending ไหม
อ่ะ จะแบบว่า let it go let it go หรือเปล่าเนี่ยไปพบกับแขกร่วมเปลือยเลยครับ
ครับผม
และแขกร่วมเปลือยของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือน้องคลาวเดียจักรพันธ์ณอยุธยาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ผม
ค่
ครับ
ครับ
ะ
เป็นยังไงล่ะ
อืม ครับรู้แล้ว
รู้หรือยัง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้หรือยังว่าใครอืม
ครับผม ครับผม เคลียร์ห่างจากวงการไปนานเหมือนกันนะไม่ได้เห็นหน้าเลย
หลังจากที่ ได้ไปแต่งงานแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้แต่งแล้ว <laughs> หลังจากตรงนั้น
เออ
ช่วงช่วงนั้นสามปีก็จะเป็นอะไรที่ไม่ได้รับงานเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอยู่อเมริกา
ครับ เออ
มาประมาณสองปีรวมเป็นห้า
อ๋อฮะ
แล้วก็กลับมาก็จะมีทำรายการอยู่บ้างแล้วก็ตอนนี้กลับมาเล่นละครแล้วค่ะเพิ่งปิดกล้องไป
อ๋อ ครับ อ๋อ
ก็กำลังจะ on air ประมาณปลายปลายนี้ปลายปีนี้ค่ะ
ฮะ
โอ
อ๋อครับ
้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเท้าความมันนะเท้าหลายๆความเลยว่า
เออย้อนย้อนอ่า
คราวเดียจักรพันธ์ที่เรารู้จักกันเนี่ยเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ครับ
เข้าตั้งแต่อายุสิบเอ็ด
โอ้ยไม่
อุ้ย
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่งแบบยี่สิบสองอะไรเงี้ย ไอ้ก็สิบปีพูดเล่นนะ
โอ้ย นานแล้วนะนานแล้วนะสิบปีโกโก้เข้าตั้งแต่สิบเอ็ดเหมือนกันเหรอ
ดูนะ
อุ้ยพี่โก้เข้าเด็ก
ไม่เขาเขากว่า
เหรอ เหรอ
อันนี้คือรุ่นแบบเจอเจอใครอะเจอพี่นีโน่พี่นีโน่ยังต้องแบบว่าทักทายเพราะเป็นดารารุ่นพี่
ว้ายไม่ใช
เพราะเข้าวงการก่อ่นอีกนะเนี่ย
ไม่ก่อนก็เข้าสิบเอ็ดพี่นิโน่เข้าแล้วสิ
เออ
ตอนนั้นที่เข้ามาไปเดินแบบก่อนค่ะก็ไป
อืม
เออ
เดินแบบ just f o u ถ่ายปกหนังสือเสร็จปุ๊บก็เล่นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเด็กๆอยู่เลยแล้วก็พออายุสิบสองก็เริ่มเล่นเป็น
ครับ
เล่นละครกันตนาตอนนั้น
อ่า
ก็เล่นเป็นบทแบบนางเอกโตเลยไม่ได้เล่นเป็นบทเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหน้าก็เป็นสาวแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ๋อ ครับ
เออ
เริ่มเริ่มเข้าวงการตั้งแต่เด็กแล้วก็เล่นละครเรื่อยมาเรื่อยมาจนถึงช่วงที่แต่งงาน
อืม
อืมสิบสองสิบสองเป็นนางเอก
ครับ
ใช
นะในละครและเท่าไหร่เป็นนางเอกในชีวิตจริงที่เริ่มแต่งงาน
่ ยี่สิบห้าตอนนั้นแต่งงานค่ะ
แต่งตอนยี่สิบห้า นั่นคือสาเหตุที่หายไปถูกไหม
ใช
แต่งปึ้งหายไปกับ
่
อืม
สายลม
ใช่หายไปกับสายลมช่วงนั้นก็แบบ
ฮะ
ไม่ได้รับงานเลยนะคะก็
ทำไมอะครับ
อืม
คือตอนนั้น สามีเก่าบอกว่าไม่ต้องรับงานหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเออก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบเบื่อเล็กน้อยเหมือนกันเพราะไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ครับ อืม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 
อ่าฮะ
แต่ว่าก็ ก็ก็ไม่ได้รับงานอยู่สามปี
ครับ
จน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 ตอนนั้นก็หย่าไปใช่ไหมคะแล้วก็กลับมาเริ่มทำงานใหม่แล้วก็มีไปอเมริกาอีกก็เลยห่างยาวเลยค่ะคราวนี้ก็ประมาณห้าหกปี
ฮะ อ๋อ ครับ
ที่ไม่ค่อยได้ทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนตอนที่แต่งงานตอนอายุยี่สิบห้า
อืม
ใช่
ทำไมแต่งอะ
ผู้หญิงอ่ะแบบถึง
ครับ
อืม
วัยมีคนขอแต่งงานก็เออเออก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออ
เออ
แล้วตอนนั้นยี่สิบห้าคือตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ชอบแบบ ดูหนังเยอะมั้งไม่รู้หรืออะไรก็ไม่รู้ก็คือมีความรู้สึกว่า
เออ
ยี่สิบห้าเป็นวัยที่ควรจะแต่งงานควรจะมีลูกเป็นแบบ
อ่าฮะ
เออ
กำลังเป็นวัยที่เหมาะมากสำหรับการแต่งงานซึ่งตอนนั้นเพื่อนๆยังไม่มีใครแต่งเลยเพราะว่าสมัยนี้ผู้หญิงแต่งงานช้าไงสมัยก่อนเนี่ยยี่สิบห้าทุกคนก็แต่งแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ อืม
เอ่อตอนสมัยคเดเนี่ยถ้าในแก๊งเราแก๊งเพื่อนผู้หญิงเนี่ยแต่งคนแรก
อื
ครับอื
แล้วก็ปิ้ว
ม
ม
คนแรกด้วย
เออพอพูดถึงปิ้วแล้วเนี่ยเรา
เออ
เออ
ถามตรงๆเลยเนาะ
ได
ฮะ
ชีวิตมั้นจบลงกับเรื่องการแต่งงานเพราะอะไรคะ
หลายๆอย่างด้วยความที่เขาแก่กว่าเราเยอะด้วยหนึ่งสองคือชีวิตไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน
ครับ
คือเป็นแฟนกันอยู่แค่ปีเดียวเขาขอแต่งงานใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นก็คือเหมือนกับต่างคนต่างอยู่แล้วก็เจอกันแวบๆวันละไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ต่างกันกี่ปีบอกได้ไหมอายุ
เดี๋ยวนะเขาหนึ่งสี่ต่างกันประมาณแปดเก้าปี
อ
เขาแก่กว่าแปดเก้าปี
ืม
เขาหนึ่งสี่
เขาหนึ่งสี่
เออ
อื
ใช่เขาเกิดหนึ่งสี่
เออ
ม
จริงๆแล้วการแก่กว่าเยอะก็ไม่ได้เป็น
อุปสรรค
อุปสรรคเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วเวลาคเดเด็กๆเนี่ยคเดก็จะมีเพื่อนรุ่นพี่เยอะ
ครับ อืม
อะไรเงี้ยก็เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วแก่กว่า ประมาณสิบปีมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อือหือ
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ก็ไม่เหมือนกันคือเราชอบชอบไปกินข้าวชอบออกไปข้างนอกชอบดูหนังเขาก็จะชอบรถอย่างเดียว
เออ ครับ
อื
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยก็
ม
อ
จะเป็นรถรถรถชีวิตก็รถแล้วก็ตอนหลังก็เหมือนกับว่าค่อนข้างทะเลาะกันเยอะทะเลาะกันเยอะแล้วเขา
เออ
control เราเยอะมากยิ่งเข้าใจไหมพอยิ่ง control เราก็ยิ่งแบบอ้ายไม่ไหว
ไม่เขา control เพราะเราเกเรหรือเปล่าแบบมีจากข้อมูลแบบว่าคดีเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้
ไม่เกี่ยว ก็ปาร์ตี้ก็ช่วงนั้นก็คือไม่ได้ไม่มีอะไรทำ
ฮะ
เพื่อนชวนออกไปข้างนอกก็ออก
เออไม่ได้ผิดไม่ผิดนะไม่ผิดไม่ผิด
ปาร์ตี้ ก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็บางทีกลับบ้านก็ทะเลาะกันอยู่แล้วแล้วก็เราก็เลยออกไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่แต่งงานกันเดือนแรกเนี่ยก็รู้เลยว่ามัน
เออ ฮะ อืม มันไม่ใช่อย่างที่คิด
ล่อแร่แล้ว เออ
เดือนแรกเลยเหรอ
เดือนแรกก็ล่อแร่
อะไรช่วงจีบจีบปีแรกโอเคทุกอย่าง
จริงๆก็โอเคแต่ว่าก็แอบมีรู้ว่ามันจะเข้ากันได้ขนาดไหนแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคือเราเคยมีความรักที่แบบโอ้ยมันมัน
ครับ อืม
perfect เหลือเกินมันแบบเรารักเขามากเขารักเรามากแต่ตอนนั้นก็เลิกกันไปนะคะ
เออ เออ
ฮะ
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีแฟนอีกสองคนก่อนที่จะเป็นคนนี้
ครับ
เออ
ไม่ใช่สาวเปรี้ยว
เออ
เออ
คือ
เออ
เออ
คือคือก็ไม่ได้คือคือพอหลังจากคนที่เรารักมากๆคนนั้นนะคะแล้วก็มาอีกสองคนก่อนที่จะเป็นคนที่แต่งงานเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ไม่ได้หวือหวาแล้วคือมันก็ไม่ได้ว่ามันคือไม่ได้แบบรักขนาดนั้นแล้วเราก็เลยคิดว่า
เออ อืม
แบบนี้คงไม่มีอีกแล้วมั้งในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้เขาก็โตกว่าเราเยอะเขาก็น่าจะคือเหมือนกับว่าน่าจะแนะนำกันในทางที่ดีอ่ะเป็นผู้ใหญ่เป็นพี่เป็นอะไรที่คอยสอนคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับ อืม
แล้วจังหวะนั้นก็มาขอแต่งงานพอดีเราก็เออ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 ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งคุณแม่ก็เตือนแล้วว่าจะดีเหรอลูกดูแบบ
อืม
เขาดูเครียดๆแล้วดูคนละแบบกันเลยนะจะอยู่กันได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ก็คงแบบมันก็ไม่มี มีเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่ให้เราเลือกมากกว่านี้ แล้วก็
ทำไมคิดอย่างนั้นน่ะรู้
ไม่ใช่คือคือถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะแต่งงานช่วง
เออ
ฮะฮะ
เวลานี้
อืม
คือคิดไว้ตั้งแต่เด็ก
ครับ
ดูดวงไว้ว่างั้นเถอะ
ๆไม่คิดเอาเองด้วย
แล้วมันเป็นเพราะว่าเราดูใจกันมันน้อยไปหรือเปล่าหนึ่งปีหรือคิดว่าเราอายุน้อยเกินไปที่แต่งงาน
เป็นไปได้ คือเหมือนกับว่าเรา คงเด็กไปแล้วคิดเร็วเกินไปหนึ่งนะคะสองแล้วก็เราก็ยังไม่มีความเป็นผู้ใหญ่พอแล้วสามคือเข้ากันไม่ได้เลยสี่ก็คือเหมือนกับว่า
อืม
พอยิ่งอยู่ด้วยกันไปยิ่ง control เรามากเราก็ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ที่เขา control เพราะเขาห่วงหรือเปล่าบางทีพอผู้ผู้ชายอายุเยอะกว่าเนี่ยจะมองผู้หญิงแบบ เหมือนลูกหน่อยๆอ่ะเข้าใจไหม
แต่แต่
เออ และ
ชอบตรงที่บอกว่าตั้งแต่
ฮะ
แสดงมีประสบการณ์ตรงหรือเปล่าคะ
คบกันมา เออ
ก็ค่อนข้างไง มันห่วงไงบางทีแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวโดนใครพาไปไหนแบบรถลาอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็อย่าไปดีกว่าอยู่บ้าน
แต่
ก็อยู่บ้านก็ทะเลาะกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะแต่คราวเดีย
ก็ถึงได้ออกข้างนอกไง
เออ
ช่วงปีหนึ่งก่อนที่แต่งงานน่ะเธอแอปเรียบร้อยหรือเปล่า
ทำไม
ของตัวเองเลย
เป็นตัวเองขอบอกเลยนะคะว่าห้ามแอ๊บเป็นตัวเองเดี๋ยวแอ๊บเสร็จปุ๊บไปเจอตัวจริงกันเนี่ยนะคะงงเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เราต้องเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วไม่เคยเปลี่ยนอะไรนะคะแต่ว่าคือเหมือนกับว่าเราไม่เคยใช้ชีวิตอยู่กับเขาแบบ
เออ เออ ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ใน
เออ
คอนโดเดียวกันซึ่งตอนหลังมันแค่คุยกันก็ไม่รู้เรื่องแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โห
แล้วก็คือ คือมันเอาเป็นว่ามันทารุณเกินไปถ้าจะอยู่ต่อทั้งสำหรับทั้งคู่อะค่ะ
งั้นตอนเลิกก็คือไม่ได้แบบว่า ไม่ hurt เท่าไหร่
โอ้ยเหมือนเหาะออกมา
โอ้ย นี่ไม่อยากให้เขาดูเลย
คือแบบ เขาเขาไม่ค่อยดูทีวีค่ะส่วนใหญ่เขาแข่งรถอย่างเดียว
เอาเหรอโอเคโอเคโอเค
เต็มที่เลยเออ
ตายแล้ว
บางทีพอทะเลาะกันแล้วมันรุนแรงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะมันก็ทำ
ทุบตีกันเหรอ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่าก็มีตะโกนมีอะไรกันตามภาษาคนทะเลาะกันแล้ว
เธอตะโกน
ครับ
มันก็ยิ่งแย่
แน่ๆเลย
ฉันไม่ได้ตะโกนก่อน
แต่นี่ก็ตะโกนมาฉันก็ตะโกนกลับไปอย่างนี้
ถูกมันไม่มีใครที่จะอดทนได้ขนาดนั้นแล้วสมมติว่าเราทะเลาะกันทุกวันทุกวันน่ะ
เออ
ฮะฮะฮะ
อยู่กันไปสุขภาพจิตเราก็เสียเขาก็เสีย
อืมเขาเข้ากับแฟนเราเอ้ยกับเพื่อนเราได้ปะ
ไม่ไม่ไม่ค่อย
ไม่ได้เลย
แล้วคบกันกี่แต่งงานกันกี่ปีถึงเลิกกัน
ไม่ค่อย สามแต่ว่าคดีออกมาก่อนตอนสองสองปีครึ่งออกมาออกมาเลยอะ
แยกกันอยู่แยกกันอยู่
ก็เรียกได้ว่าอยู่กันอยู่กันทะเลาะกันหลายปีเหมือนกันเนาะ
แยกกันแล้วใช่ก็กว่าจะคือคือคือเหมือนกับว่าเรารู้ว่ามันไม่ได้แหละแล้วก็เคยคุยกันว่าเอ๊ะเราต้องแยกกันเขาบอกแยกสิแยกถึงวันพอถึงเวลาก็ไม่แยกสักที
เออ ครับ ครับ
ก็เลยตอนหลังก็เราก็เลย ย้ายออกมาก่อนเลย
เราเป็นคนอยากออกเพราะยังไงเขาก็คงไม่อยากให้เราออกหรอกจริงๆแล้วอ่ะ
คือนึกออกไหมเหมือนรูมเมทที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่คุยกันน่ะ
เออ หรอ
เดี๋ยวนะแล้วเขารักเราไหมหรือเขามีมือที่สาม
มันมันมัน เรารู้ว่ามันไม่ได้แหละแล้วก็เคยคุยกันว่าเอ๊ะเราต้องแยกกันเขาบอกแยกสิแยกถึงวันพอถึงเวลาก็ไม่แยกสักทีคือนึกออกไหมเหมือนรูมเมทที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่คุยกันน่ะ
เออ ครับ จริงๆแล้วอ่ะ เออ หรอ
เดี๋ยวนะแล้วเขารักเราไหมหรือเขามีมือที่สาม
มันมันมัน ไม่มีนะคือเดี๋ยวไม่รู้ด้วยไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเพราะว่าคนเราอ่ะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ไหวจริงๆมันเสียสุขภาพจิตจริงๆแล้วมันทำให้เราเครียดอ่ะเขาก็เครียดเราก็เครียดแล้วทะเลาะกันไปเรื่อยๆ
ไม่สน เออ ครับ ครับ
มันจะไม่มีหรอกที่ทะเลาะกันน้อยลงอ่ะมันก็มีแต่
เยอะเยอะขึ้นวิวขึ้นวิวขึ้น
มากขึ้นมากขึ้นแล้วมันไม่ไหวไง
ครับ
คือเหมือนกับว่าเรามองโลกใช้ชีวิตแตกต่างกันเหลือเกินมันก็เลยอยู่ด้วยกันไม่ได้
ครับ
มีตัวอย่างไหมว่ามองโลกแตกต่างกันเช่น
อืม คือเขา ยังไงดีล่ะพี่สมมติว่า
ทำไมต้องคิด
สมมติว่ากลับมาบ้านอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
อ่าอ่าเป็นเหตุการณ์แล้วกันนะกลับมาบ้านเขาก็จะอ่ะเปิดคอมรถรถ
ครับครับ คดีอยู่บ้าน
เขาอยู่บ้านอยู่บ้านกลับมาก็จะเออเดี๋ยวเอาน้ำให้อะไรเสร็จก็
คดีอยู่บ้านอยู่แล้ว เออ
นั่งนั่งนั่งเสร็จเขาเล่นคอมเล่นคอมดูหนังกันไหมไม่เล่นคอมเราก็ดูคนเดียวเขาก็เล่นคอมไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องทะเลาะกันก็ทะเลาะกันไป เป็นแบบ
เหรอ
มันไม่ไม่ไม่มันไม่มีเรื่องที่จะแบบเป็นเรื่องราวว่าใครมีมือที่สามอะไรไม่มีหรอกค่ะก็หงอยหงอย
ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันคือเขาก็จะลดไปเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงดีคือไม่ใช่ว่าไม่ชอบรถนะคะก็คือชอบก็นั่งรถได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม ครับ <laughs> จำได้
คือเราก็ไม่ได้อินขนาดนั้นแล้วก็พูดถึงว่าตอนที่แต่งนะตอนตอนนั้นคือพอมันทะเลาะกันเรื่อยๆเราก็อยากอยู่กับเพื่อน
โอเค เออ เออเออเออ อืมอืม
มันถ้ากลับมามันก็ตีกันแล้วก็รอเขานอนก่อนแล้วค่อยกลับอะไรอย่างเงี้ยคือมัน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 ก็เลยไม่รู้จะอยู่กันไปทำไมอ่ะคือไม่ได้บอ
อืม เออ
อืม
กว่าใครผิดใครถูกอะไรเลยนะก็
เออเออ
อันนี้ก็มัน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 ผ่านมานานแล้วใช่
เข้ากันไม่ได้ ใช่ไหมแต่จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากคดียุติชีวิตการแต่งงานนี่คดีเป๋แบบ
ตอนที่เป๋คือตอนนั้นแหละที่แต่งอยู่
<laughs> เราอยู่เหมือนกัน
เป๋ๆงงๆแต่ออกมาแล้ว happy มากเพราะว่าแบบเราเป็นตัวของตัวเองตอนนั้นก็ไม่ได้คือคือข่าวคือตอนนั้นยังไม่ได้เซ็นหย่าอะไรกันใช่ไหมคะก็เราก็ไม่ได้อะไรคนที่เป็นเพื่อนสนิทอ่ะเขารู้ว่าเราก็แยกกันอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ อืม
พอหลังจากพอหลังจากที่ที่หย่าอะไรเรียบร้อยก็สักพักหนึ่งก็ถึงได้ได้ได้บอกกับนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
คือจริงๆมันผ่านพ้นช่วงนั้นมานานแล้วคือแยกกันอยู่แบบเกือบจะปีหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
พอหลังจากนั้นก็อุ้ยมีความสุขออกมาอยู่กับหมาตัวเล็กๆหนึ่งตัวชิวาว่าโอ้ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หลายๆคนก็ค้างคาใจเนาะว่าคลาวเดียตอนที่เลิกกับแฟนน่ะแฟนก็มีฐานะที่ดีพอสมควรเขาบอกว่าอย่าเพราะว่าจะได้แบ่งสมบัติจริงป่ะ
ว่า
ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นค่ะ
อืม
ออกมาบินเหาะออกมานี่พอแล้ว
เออ
แล้วก็แค่ขอให้เซ็นอะไรให้จบๆไปก็พอไม่ได้ไม่ได้ต้องการอะไรเลยแค่
ไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย
ไม่ค่ะก็คือคือออกมาเฉยๆแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรตรงนั้นก็แค่แค่รู้ว่าถ้าเราทนอยู่กันไปด้วยด้วยกันเนี่ยอาจจะแบบประสาทกินไปเลยเพราะบ้า
อ๋อ
อืมอืม
เพราะมันไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทะเลาะกันเยอะก็เลยคิดว่าเออเราออกมาปกติเราก็ทำงานหาเงินของเราเองอยู่แล้วไม่ได้
ครับ
เออ
ไม่ได้ต้องการอะไรตรงนั้นอยู่แล้วอืม
อื
อืม
ใช่
ม
มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็แบบมีชื่อเสียงมีหน้าตาในสังคมตอนแต่งงานจัดงานใหญ่โตแต่เวลาตอนที่แบบว่าเราเลิกกันอย่างเงี้ยมันทำใจยากนะ
ครับ
ตอนที่ยากเนี่ยก็คือไม่ได้คือพยายามที่จะที่จะไปเซ็นใบอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นก็ยื้อกันอยู่นานก็ต้อง
อืมอืม
อืม
คือคือเข้าใจว่าเขาก็เขาก็อยู่ในสังคมเหมือนกันเขาก็คงรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติหย่ากันแต่งเพิ่งแต่งมาสามปี
ครับ อืม
เขาอาจจะรู้สึกมันเฟลหรือเปล่าหรืออะไรเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าคือถ้าอยู่ไปด้วยกันเนี่ยเรื่อยๆอีกแล้วแล้วมีลูกมีอะไรกันเนี่ยยากยากขึ้นแล้วเดี๋ยวคิดว่าออกมาตอนนี้ดีกว่าถ้าสมมติใครที่อยู่ด้วยกันแล้วเข้ากันไม่ได้ก็ไม่ได้คืออดทนต้องมีแต่ว่าถ้ามันเกิน
ครับ อืม ครับผม อืม ครับ
limit ไปแล้วเนี่ยก็ก็ไม่ควรที่จะอยู่ด้วยกัน
แล้วตอนตอนเลิกแบบถามย้อนเขาพยายามยื้อคดีเยอะไหม อย่าเลิกกันเลยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนนะเดี๋ยวคดีอยากทำ
ก็ไม่ พยายามก็พยายามแต่ก็มันคุยกันมาตั้งแต่ แต่แรกแล้ว
ปี เออเออ
แล้วมันก็ไม่เปลี่ยนแล้วก็คือ
เออ
คือมันก็ทำให้เราเราแบบเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีด้วยเวลาสมมติเขาเป็นคนอารมณ์รุนแรงคือผู้ชายส่วนใหญ่เวลาโมโหก็เป็นแต่ว่าอันนี้เขาเป็นหนักหน่อย
อืมอืม
ฮะ
คือคือคือก็เป็นแล้วพอตอนหลังเราไม่ไหวเราก็แรงกลับแล้วคือมัน
อืม
คือมันไม่ไหวอ่ะคือชีวิตมันจะมาเสียงดังตลอดเวลาไม่ได้แบบเป็นนักร้องออเปร่านึกออกว่าที่จะต้องมาแบบ
เหรอ เออ
<laughs> แบบตลอดเวลาแบบเหนื่อยอ่ะก็เลยมัน
ฮะ
เออ
ก็คิดว่ามันจะไปแยกแยกทางกันไปดีกว่า
เออ
อืม
อืม
แล้วหลังจากเลิกนานไหมกว่าจะเจอรักแท้ครั้งใหม่ล่าสุด
ก็สักพักหนึ่งก็จะมีแบบประเภทแบบแก่สนิทก่อนที่เราจะจะแต่งงานก็จะไม่มีแบบนี้เข้ามาใช่ไหมเพราะเป็น
แก่สนิท
คือเหมือนกับแก่ แบบ
แล้วเรียวไปเดททำไมอ่ะถ้าอย่างนั้นเหตุคือตอนเขามา
ห้าสิบ เขาเข้ามาเขาเข้ามาหาเขาเข้ามาจีบเข้ามาหน่อมแนมเข้ามาอะไรแบบเป็นเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของรุ่นพี่เข้ามาพยายามจะรู้ว่าจีบก็ไม่ได้เดทกันหรอกอันนั้นก็มีซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมีไงเราไม่เคยมีแบบประเภทนั้นมาจีบอะไรอย่าง
เออ ครับ
อ่า
เงี้ย
อ่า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 
ฮะ
แล้วเด็กๆเลยก็มี
เออ <laughs> ดูหน้าโดน
เด็กแบบเด็กเด็กแบบดับคุกอ่ะไม่ได้อ่ะ ก็ก็มี
เออ
ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
เออปีหนึ่งคือพ้นคุกแล้ว
อุ้ย กำลังจะปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
กำลังมหกกันใส่
มัธยม
เออสิบเจ็ดสิบแปดก็มีอุ๊ยฉันฉันมีเสน่ห์ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าเราก็ไม่อะเพราะเด็กคุยไม่รู้เรื่องเลยเพราะมันเด็กเกิน
ชุดพละอยู่ เหรอเด็กผู้ชาย
เออ
ใช่
คุณไม่รู้เรื่อง
คือคนที่มันเด็กแล้วอยู่คนละยุคกันนะคะมันคุยกันไม่รู้เรื่องอะ
ครับ
แล้วคิดว่าการที่คุณไม่รู้เรื่องเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาหรือเราที่คุณไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
คือด้วยความที่เขาเด็กเกินไปจนเราก็ไม่ได้อยากจะแบบคุย
อืม
กับเขาขนาดนั้นก็คือเป็นรุ่นน้องแหละคือพอมาสมมติเขาบอกอุ้ยชอบชอบเราก็เลยแบบว่าเออเอออย่าเลยดีกว่าเพราะมัน
อืม ฮะ
นึกออกไหมมันเด็กมากแล้วก็เราก็ เราก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องคือเขาคุยเรื่องเพลงอะไรก็เป็นแบบคือเขาเราบอกเพลงยุคเราเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออก็ก็ไม่ work อยู่แล้วเราไม่ได้ชอบคนที่เด็กกว่าเยอะๆอยู่แล้ว
ไม่รอด ครับ
คนที่โตกว่าโอเคหรือรุ่นเดียวกันโอเคแต่เด็กกว่าเยอะๆไม่เคยชอบอยู่แล้ว
อืม
เออ
จนมาเจอคนนี้ซึ่งแบบ
ครับ
ซึ่งแปลกมากเพราะเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยเขา
อืม
ครับ
มาเมืองไทยแค่แบบปีละสองอาทิตย์
เป็นชาวต่างชาติ
ใช่ international มากๆค่ะเป็นคนพม่า
อ๋อครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงของเรา
อ๋อ
ก็เจอคือเขาอะเรียนเมืองไทยตลอด
ครับ
อ่าฮะ
อยู่เออ
ผู้ไทย
ก็คือเกิดที่นี่แล้วก็เรียนบีพี
ครับอ๋อโอเค
เอส เรียนอาร์
อ่าอ่าอ่า
ไอ เอส แล้วก็เขาก็ไปต่ออเมริกาแล้วก็อังกฤษแล้วก็เสร็จปุ๊บเขาก็ทำงานที่โน่นอยู่สักพักหนึ่งแล้วเขาก็กลับมาเมืองไทยเพราะมาหาเพื่อนมาอะไรแล้วก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยช่วงปีใหม่
ครับ อ๋อ
ก็ไปเจอกันซึ่งคเดียรู้จักเพื่อนของเขาหมดเลยแต่ว่าไม่เคยรู้จักกับเขาเพราะเขาก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยเยอะเขาไปไปตั้งแต่เขาเด็กใช่ไหมเขาไปเรียนเป็นอะไร
อื ม ครับ
อุ้ยเขาก็เข้ามาจีบอย่างรุนแรงเอ๊ะเราก็อุ้ยยังไงดีพาไปอย่างง้นอย่างนี้ก็รู้สึกชอบแต่ว่า
อืม
สเปคเลยป่ะ คืออายุไล่เลี่ยกันถูกไหมฮะ
ไล่เลี่ยกันแล้วก็
อืม รูปร่างหน้าตาโอเคไหม
คุย ไม่ได้แคร์รูปร่างคือเขาไม่ใช่คนหล่อมากแต่ว่าเขาก็สำหรับเราเขาเท่อะ
โอเค โอเค
คือแบบ
เออ
เออ
เท่ยังไง
ก็แบบ
มันเสียง
ยังไงอ่ะก็หลังตรงบุคลิก
อ่า
อ๋
ดี
อ๋อ
อ
พูดจาดีคุณแม่ที่บ้านชอบอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นเพราะว่าเขาอยู่อเมริกา
เออเออเออ ครับ
เราก็อุ้ยมันไม่น่าจะเป็นไม่ได้ไม่เคยมี long long distance relationship ใช่ไหม
อืม
ก็ เขาก็อุ้ยเนี่ยแบบชอบเรามากไปที่โน่นก็โทรศัพท์มาคุยแบบวันละสิบชั่วโมงไอ้เราก็เป็นคนนอนดึกคุยตลอดยกเว้นถ้าเขาไปประชุมอีเมลไปคุยไป
อืม ครับ
พยายามแบบเธอมาหาฉันที่นิวยอร์กมาหาฉันที่นิวยอร์กแล้วก็แบบเอ๊ยยังไงดีเนี่ยดูแบบดูไม่ค่อยดีนะบินไปหาผู้ชาย
เออ
<laughs> ไปไหมฮะ
ก็เออดูแบบประมาณสามเดือนสี่เดือนก็ไป
ไป
ก็ไป
เออ
แล้วก็แบบว่าโอ๊ยสนุกสนาน
หรอ
เออเออ
ไปมาเสร็จปุ๊บก็ตอนไปสองอาทิตย์ก่อนแล้วก็กลับมาอยู่อีกเดือนนึงก็หอบหมาหอบอะไรไป
เออฮะ
ไปเลย
แบบไปสองเดือนกลับมา
ขนกระเป๋าไปเลยเหรอ
ก็ขนกระเป๋าขนหมาขนอะไรไปหมดเลยหมา
แล้วคุณแม่โอเค
คือเราโตแล้วอะเราก็เอออะไรก็ชีวิตเราแต่ว่า
เออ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  ครับครับ
ก็คือก็มันก็ค่อนข้างห่างกับคุณแม่นิดนึงคือมันไกลแต่ว่าเราก็ไปไปสองเดือนกลับมาเดือนนึงไปอีกละสามเดือนกับเริ่มนานขึ้นเรื่อยๆตอน
ครับครับเออ
เออ
ไปเพราะวีซ่ามันก็แบบคเดนมีวีซ่าสิบปีอยู่แล้วแต่มันก็ต้องไปได้ไม่เกินหกเดือนแล้วก็ต้องกลับมาใหม่
ครับครับเออ
แล้วก็ ตอนหลังก็ โชคดีเขาย้ายมา base ที่ที่เอเชียเขามาทำ project ที่พม่าก็เลยคราวนี้ไม่ไกลละคราวนี้ก็ดีแล้วก็คราวนี้ก็มีความรู้สึกว่าไปที่โน่นมันก็เราก็ไม่ได้ทำงานของเราอ่ะก็คือเราก็ไปไปใช้เงินอย่างเดียวไปอะไรอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำงานเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเขากลับมาก็ดีแล้วเราก็ได้อยู่ใกล้แม่ด้วย
อ๋อ อืม ครับ
อืมแต่เราก็บินแค่ไปพม่านั่นเอง
ครับ
ใช่ก็แต่เขาบินมาตลอดค่ะเขาบินมาแบบเกือบทุกอาทิตย์เขาต้องมาประชุมที่นี่อะไรอะไรมี
ครับ
partner เป็นคนไทยด้วย
ซึ่งทุกอย่างเข้ากันได้ทุกอย่าง ความคิดความอ่านรสนิยมพูดจา
ดีมากดีมาก โอ้มีความสุขทุกอย่าง
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยใช่ไหม
โอ้ยนั่งตัวติดกันโอ้โห
เออ
กับสามีเก่านี่ฉันไปงานเราเธออยู่มุมโน้นนะฉันอยู่มุมนี้กับเพื่อนอะไรเงี้ยคือ
เออ
เออ
มันก็แบบ
ฮะ
มันก็รู้สึก happy อ่ะคนเราถ้าจะมีความรักก็อย่าให้มันอับเฉาเลยค่ะเดี๋ยวว่าไม่งั้นก็ไม่ต้องมีให้มันปวดหัว
ฮะ
เราคิดอย่างนี้นะเพราะเราก็เป็นคนที่อยู่คนเดียวได้เรามีเพื่อนเรามีแม่เรามีหมาที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็มีความรู้สึกถ้าอยู่แล้วปวดหัวก็อย่าอยู่ดีกว่า
แล้วกับคนนี้
อืม
คนนี้โอเค
คบกันมากี่ปีแล้ว
จะขึ้นปีที่หกแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห
เออ
อ๋อที่เล่านี่คือหกปีแล้วนะ
เนี่ยก็
เออ
เดือนหน้าเนี่ยขึ้นปีที่หกช่วง
เออ
เออ
ปลายปลายเดือน
เออเออ
ยัง ยังแจ๋วอยู่ยังสวีทอยู่
ยังแจ๋วอยู่
อืม
ไอ้ close up หน้าเมื่อกี้เนี่ย
ยังแจ๋วอยู่
เออ
โอ
เดี๋ยวรีวายให้ดูทำได้ตลอด
้ จ้า
เออก็คือว่ามันเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ถูกพอดี
เออ ฮะ
ถูกต้องอุ้ยใช้คำถูกมาคือถ้า
อืม
อืม
ไปเจอกับเขาตอนเด็กๆก็คงต้องเลิกกันเพราะว่ามันเด็กมันก็
อืม
ครับ
มันก็เรายังไม่ได้
เราด้วยใช่ไหม
ทุกคนน่ะค่ะเดี๋ยวว่าตอนเด็กๆมันก็มันยังไม่ยังไม่ได้ทำงนมันเด็กเกินไปแล้วมันก็มองโลกอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกันเวลาเนี้ยค่อนข้างดี
อืมอืม ครับ อืม เขาไม่เจ้าชู้
ไม่นะคะเท่าที่ดู
หึงเราไหมเราหึงเขาบ้างไหม
ก็มีบ้าง
มีไหมมีมีช็อตหึงเลยมีมี
ก็มีบ้าง
หกปีหึงกันอยู่แปลว่าโอเค
อืม
หึงกัน
อืม
เออเออ
อยู่อุ้ยหึงหึงเวลาแบบเวลาสมมติมีผู้หญิงอะไรเข้ามาใกล้ๆเราก็จะหึงแล้วก็มีครั้งหนึ่งไปไปงานบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเป็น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 เพื่อนเกย์เราใช่ไหมแล้วก็เป็นฝรั่งแต่ก็เป็นนายแบบหล่อๆหน่อย
เออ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 
อืมอืม
แต่ว่าหุ่นเป็นแมนมากแต่งตัวแมน
มีหึงเกย์
อืม
ก็เขาก็เข้ามาอุ้ยกอดจูบมาจากไหนไม่รู้เอ้ยอย่ามายุ่งกับแฟนฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยสงสารเพื่อนร้องไห้เลย <laughs> วิ่งเข้าไปในห้องน้ำ
เออ
ตอนหลังเขาต้องไปเดินไปขอโทษอะไรเงี้ย
อื
เออ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวมั่นใจกับรักครั้งนี้แค่ไหน
ม